มาพบกับน้องไอคิวอีกแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่ม่อนแจ่มดอยอินทนนท์เรามา 4 วัน 3 คืนนะคะ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 4 แล้วนะคะ เป็นวันสุดท้ายที่เชียงใหม่แล้วนะคะ เราเสียใจมากๆอะทุกคนคือไม่อยากกลับเลยนะคะ ที่นี่ประทับใจมากๆเลยนะคะ ได้เห็นทั้งแม่คะนิ้ง อาหารก็ยังอร่อยเลยค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวที่นี่นะคะ
สวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนนี้นี่ข้างหลังก็เป็นโรงแรมของเราเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกัน ขึ้นข้างบนนะคะ ตอนนี้ประมาณตี 5เนาะ เดี๋ยวเราจะไปดอยอินทนนท์นะคะ อุ้ยแมสกลับด้าน เราจะดูแม่คะนิ้งแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ตอนนี้เรามาถึงข้างบนแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นต้องรออีกแป๊บหนึ่งนะ
เราก็ยังไม่เจอทะเลหมอกด้วยค่ะ <laughs> ต้องลุ้นว่าวันนี้จะได้เห็นไหม
คนเห็นไหมตอนนี้พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วค่ะ นี่
พระอาทิตย์ขึ้นคือสวยมากๆอะค่ะ
สวยมาก
ถ้าทุกคนได้เห็นของจริงคือต้องตะลึงแน่ๆนะคะ คือสวยมากๆอะ
เมื่อกี้ดูพระอาทิตย์ขึ้นเป็นไงบ้างคะ สวยมากๆเลยเนาะ แล้วตอนนี้เราก็ขึ้นมาดูแม่คะนิ้งนะคะ นี่แม่คะนิ้งทุกคน หิมะ เนี่ยทุกคนมันเป็นแบบ เกล็ดหิมะ เกล็ดแบบน้ำแข็งอะ เย็นอะ
ถัดจากแม่คะนิ้งก็จะมีทะเลหมอกนะคะ คือสวยมากๆ เยี่ยม
นี่แม่คะนิ้งอันนี้สวยมากเลยทุกคนเป็นใบเลยอะ
ยิ้มใบอะไรวะเนี่ยใบกระท่อมเหรอ
มี หลายใบเลยอะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาไหว้พระพุทธศาสดา ประชานาถนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีบทสวดด้วยนะคะนี่ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปจุดสูงสุดของประเทศไทยเลยนะคะ
ครับบนดอยอินทนนท์
บันไดอินทนนท์นะคะ นี่เราไปซื้อข้าวจี่มานะคะอันละ20 บาท มาชิมกัน คือมันอร่อยมากเลยอ่ะ
ไม่เคยกิน
อร่อย ขึ้นมาจุดสูงสุดแล้วเดี๋ยวเราจะมาไหว้ตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายตรงป้ายนะคะ นี่เป็นประวัติของ
พระเจ้ากู่พระเจ้า
อันนี้จะเป็นประวัติโดยย่อของดอยอินทนนท์นะคะ นี่ก็จะเป็นป้ายที่เขาจะมาถ่ายกันนะคะ นี่เลย นี่ป้ายเนี่ยก็จะอยู่ <coughs> จุดสูงสุดเลยนะคะ วิ่งมาเลย <laughs> วิ่งมาขึ้นรถเลยใช่ไหม
รออยู่ก็เลยเดินมาเรื่อยๆเลย
เดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปวัดพระธาตุต่อนะคะ
ไม่ที่
ตอนนี้เราก็มาแวะซื้อของฝากที่ตลาดมงนะคะ
เป็นยังไง
อะไร
2 ถุงเหรอ
ถุงเดียวพอแล้วเดี๋ยวก็เบื่อลูก
ถุงเดียว เนาะขี้เกียจหิ้วขึ้นเครื่องวันนะ
ถุงเดียวก็พอแล้ว ซื้อสายอย่างเดี๋ยวซื้อนู่นนี่นั่นอีก
แต่อันนี้ลดให้75ใช่ไหม80
นี่มีแอปเปิลแบบสีทองด้วยนะคะเขาให้ชิมอร่อยมากตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมแล้วนะคะ
เขาบอกใช่ไหม อ๋อเดี๋ยว
เดี๋ยวเราขอทานข้าวก่อนนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ทานข้าวเช้า โอเค เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะคะ
หมดแล้วนะหมดแล้ว
หมดแล้วลูกเทมาหมดแล้วเนี่ย
คนก่อน นี
มาชิมแล้ว
่
อร่อยนะเนี่ย
อร่อยมากเลยนะคะ
เขามาตั้งรอแล้ว ร้อนฟันฉุย
อันนี้แม่เราปรุงให้นะคะ เราชอบเวลาแม่เราปรุงให้เพราะมันอร่อย อร่อยไหมเฮนัท นี่แมวน่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักอ่ะเหมียว โหเลย
ดูมันนั่งให้รูปด้วยนะ
เราทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปอาบน้ำก่อนนะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อนะคะ ตอนนี้เรามาถึง ผาช่อนะคะ ที่เมื่อกี้เราอาบน้ำเสร็จแล้วนะ แล้วก็มาเที่ยวที่นี่ต่อ
ตลกของเรานะคะ ไม่รู้เขาถ่ายอะไรเหมือนกันนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะเดินตามผานะนี่มีช่องเดินบันไดนะคะ ตรงนี้เป็นเส้นทางศึกษาผาช่อนะคะ ขณะนี้ท่านได้อยู่ในโลกดึกดำบรรพ์ ใต้แม่น้ำปิงเมื่อ 5 ล้านปีที่แล้ว ตรงนี้สมัยก่อนก็จะเป็นแม่น้ำปิงนะคะ แต่ตอนนี้น้ำไม่อยู่แล้ว หายไปไหนหมด นี่ทุกคนเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นร่องเนี่ยน้ำน่าจะไหลลงมาตามร่องเห็นไหมคะ สถานีที่ 4ทรายแป้งบริเวณผาช่อ สถานีที่ 5 มหัศจรรย์กำแพงทรายแป้ง สถานีที่ 6 กระแสน้ำปรากฏการณ์แห่งธรรมชาติ ที่สุดแห่งประติมากรรมกำแพงทรายแป้ง นี่นะคะ เราเดินเสร็จแล้วเราก็มาพักก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่าเหนื่อย ตอนนี้มาถึงแล้วค่ะทุกคนผาช่อ สวยมากๆเลยนะนี่ วิวสวยมาก นี่สวยมากทุกคน นี่ทุกคนเหมือนรูปภาพไหมคะ ของจริง เหมือนเลยเนาะ มีบันไดเหมือนกันกำแพงก็เหมือนกัน นี่ ตรงนี้เราก็จะเดินไปตรงทางที่น้ำไหลนะคะ เป็นทางเดินกลับนะคะ เพราะว่ามันจะสะดวกกว่าเดินบันไดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสปาอุ้งเท้านะคะ นี่ก้อนหิน ตอนนี้เรามาถึงร้านอาหารพ่อเลี้ยงแล้วนะคะ นี่นะคะ เมนูก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
จะกินเปล่าล่ะ
นี่
ไม่จะกินเปล่า
เราไม่ทานแล้วนะคะ ตอนนี้เราคิดว่าเมนูไม่ค่อยถูกใจเรานะคะ เดี๋ยวไปดูร้านอื่นนะคะ แถวๆนี้ แถวๆนี้ก็ยังมีอีกหลายร้านนะคะ ก็เลือกดูได้นะคะ นี่บรรยากาศดีมากนะคะ สรุปว่าเราไม่ทานที่นี่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปแล้วแบบว่าถ้ามีร้านไหนที่เราอยากแวะนะคะ ก็แวะนะ ตอนนี้เรามาทานร้าน เย็นตาโฟนะคะ เย็นตาโฟหม้อดินข้างๆถนนนะคะนี่
นี่นะคะเมนู นี่ตอนนี้ก็มาแล้วนะคะ
ปลาคืออะไร
อันนี้บะหมี่เหลืองไม่มีผักนะคะ
ของปลา
เป็นแบบนี้เลย นี่
นางหมายถึงตอนเย็น
มาลองชิมกันเลยดีกว่า
เนี่ยลูกชอบช้อนที่นี่ว่ะ
อร่อย
เนี่ยดูรูปไก่บิ๊ก
อร่อย
นี่ มันจะมาเป็นหม้อแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ป๊าป๊าสั่งเป็นต้มยำใช่ไหม เมื่อกี้ทานอาหารก็อร่อยมากเลยใช่ไหมคะทุกคน ตอนนี้เราก็เดินทางกันมาบ้านข้างวัดนะคะ
เป็น
นี่ค่ะ
จุดของฝาก
ของ เป็นจุดของฝากนะคะ อยู่ใกล้ๆมหาลัยของเชียงใหม่นะคะ นี่เรามาซื้อไอติมนะคะ มีทั้งหมด5รสนะคะ แต่เราซื้อ4รสนะคะ นี่60 บาทนะ นี่ได้แล้วนะคะทุกคน น่าทานมาก มาลองชิมกันเลย เดี๋ยวเราจะลองชิมตั้งแต่รสช็อกโกแลตก่อนนะคะ อร่อยนะคะ ตรงนี้เขาก็มีขายพวกขนมหรือว่าของฝากนะคะ ถ้าเข้าข้างในอีกนะคะ ก็จะเป็นคนละ150นะคะ เราก็เลยไม่ได้เข้าไปข้างในอีกนะ ตอนนี้เราเดินทางกันมาร้านอาหารแล้วนะ บริเวณใกล้ๆร้านอาหารนะคะ ก็มีจุดถ่ายรูปเยอะมากนะคะ มีดอกไม้นี่ ธรรมชาติคือเยอะมากนะคะ เห็นคนขับรถบอกว่าถ้ามีทัวร์มาลงคือจะวุ่นเลยนะคะ ร้านอาหารชื่อว่าร้านข้าวเมาข้าวฟางนะคะ เริ่มเปิดตั้งแต่5 โมงนะคะ ตรงนี้ดอกใหญ่มากทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเลือกอาหารก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวทัวร์มาลงแล้วเดี๋ยวจะคนเยอะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาถ่ายรูป โต๊ะของเรานี่อยู่ใกล้ๆอะไรนะ น้ำตกเลยอ่ะ เห็นไหมน้ำตกทุกคน ร้านเพิ่งเปิดแป๊บเดียวเองทุกคนเริ่มมีคนทยอยมาเยอะแล้ว ก็เลยต้องรีบสั่งนะ ร้านอาหารนี้ได้รับมิชลิน 5 ดาวถึง 4 ปีซ้อนเลยนะคะ อันนี้คือห้องน้ำ ในร้านอาหารนะ คืออลังการมากๆเลยนะคะ ทุกคน มาดูกันเลย เนี่ย คือมันเป็นแบบว่าธรรมชาติอะเห็นไหมมีต้นไม้อะ คือมันอลังการมากนะคะ และมาดูตรงนี้นะคะที่ล้างมือเนี่ย เปิดแล้วน้ำมันจะไหลมาตรงนี้เห็นไหมคะ คือห้องน้ำเขาคือมันอลังการมากใช่ไหมป๊าป๊า
ใช่
อลังการมากเลยอะทุกคน ตอนนี้อาหารเพิ่งมาแค่ชามเดียวนะคะ อันนี้ต้มยำนะคะ อันนี้หมึกนึ่งมะนาวนะคะ นี่อะไรอ่ะ
น้ำพริกสองสหาย
ส้มตำมาแล้วค่ะทุกคน เยี่ยมมากๆเลยนะคะ อันนี้ส้มตำนี่ข้าวเปล่ากับต้มยำนะคะ ต้มยำเขาอร่อยนะ โดยเฉพาะส้มตำเลยอร่อยเพราะว่าของโปรดเรานะคะ อร่อยมาก อันนี้คืออะไรหมูใช่ไหม
หมูข้าวเม่า
หมูข้าวเม่าหมู อร่อยใครนะบอกว่ามันเหมือนแหนมใช่ไหม หมูข้าวเม่าคืออร่อยมาก คืออร่อยจนซื้ออีกเลยอะค่ะ เพิ่มอีกหนึ่งจาน
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย ตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินแล้วนะคะ จะบอกว่าอาหารเนี่ยอร่อยมากเลยเนาะ อร่อยมากจริงๆนะคะ ต้องลองมาทานดูนะคะ
ใส่กระเป๋า
เดี๋ยวเราจะทานสตรอเบอรี่ก่อนนะคะ แล้วค่อยเข้าไปใน gate เราชิมกันเลยดีกว่า คือแดงมากเลยนะ อร่อยมากเลยนะคะทุกคนเนี่ย นี่สตรอเบอรี่เนี่ยนะคะซื้อมาจากตลาดโมนี่ในนี้ก็มีร้าน Dairy Queen ด้วยนะคะเราก็เลยไปซื้อไอติมมานะคะ อร่อย นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเครื่องแล้ว สวัสดีค่ะ มาแล้วทุกคนอยู่ในเครื่องบินเลยนี่ค่ะเกือบท้ายๆเลยนะทุกคนเนี่ยใกล้ท้ายเลยนั่งทางนี้บนเครื่องบินเขาก็จะมีใบอันนี้ให้ดูนะคะวิธีคาดเข็มขัดหรือว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะนะคะ นี่อันนี้เอาไว้ใส่ของนะคะ พื้นที่ก็กว้างดีนะคะ นี่เหยียดขาได้สบายเลยนะคะ นี่แม่เราก็เหยียดขาได้สบายใช่ไหม
โอ้
นั่งท้ายดูดิ นั่งท้ายนี่มันจะเป็นยังไง
ทุกคนลืมบอกนะว่าตรงนั้นมันพับได้นะคะเนี่ยอย่างนี้ ทิ้งได้ ตอนนี้อาหารก็มาแล้วนะคะ
เป็นของว่าง
เป็นของว่างนะคะ มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างมีขนมปัง
ทานภายนอก
แล้วมีทิชชู่ให้ด้วยนะ
เมื่อวาน
แล้วก็มี น้ำเปล่านะคะ อันนี้ไส้อะไรเนี่ย นี่เขาก็จะเสิร์ฟน้ำด้วยนะคะ เราอยากได้น้ำอะไรก็บอกเขาได้เลยนะคะมาลองชิมกันเลยนะคะ อร่อยอ่ำน้ำมาแล้ว อร่อยมาก ตอนนี้เครื่องบินลงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เครื่องบินลงแล้วทุกคน โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้ากับน้องไอคิวพาเที่ยวนะคะ ช็อกโกแลตก่อนนะคะ นี่แมว น่ารักมากเลยอ่ะ นี่มีแอปเปิลแบบสีทองด้วยนะคะ เขาให้ชิมอร่อยมากเนี่ยทุกคนมันเป็นแบบ เกล็ดหิมะ